คือหัวข้ออะตอนนี้ที่พี่เห็นนะแต่ละโรงเรียนที่เขาเริ่มเปิดอะแล้วเขานิยมให้เขียนอะเขาก็จะถามประมาณว่า what did you do during the term break ก็คือแบบเฮ้ยในช่วงของปิดเทอมอะเธอทำอะไร หรือในพี่ว่านะปีนี้เทรนด์ของหัวข้อที่จะมาเลยก็คือ รู้สึกอย่างไรกับการเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าทำทีนี้พี่คุยอย่างนี้ว่าเวลาเราอ่ะ จะทำเรื่องพวกแบบเนี้ย what did you do during a term break เนี่ยนะคะก็คือแบบเฮ้ยคุณทำอะไรในช่วงปิดเทอม มันจะมีสไตล์การเขียนแบบนี้นะคะว่าสมมุติว่าถามว่าเฮ้ยคุณชอบทำอะไร บางคนน่ะทำไงรู้ป่ะบางคนก็จะคือจะเขียนไปเลยว่าชอบทำแบบ3กิจกรรมประมาณเนี้ยเนาะทำ3กิจกรรมเลย ก็คือกิจกรรมที่1กิจกรรมที่2กิจกรรมที่3แต่โดยส่วนใหญ่อะนะคะ คือเวลาที่เราทำ essay มาระดับหนึ่งอะจริงๆอะเราจะ สิ่งที่ทำแล้วแบบมันง่ายแล้วมันดูแบบมีเลเวลขึ้นมาก็คือว่าเราจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราโฟกัสกับสิ่งนั้นไปเลยสิ่งเดียวตรงนี้พอเข้าใจไหมลูก เช่นเขาถามบอกว่า What did you do during the term break อย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะเลือกไปแค่กิจกรรมเดียวที่เป็นไฮไลท์แล้วไปเน้นว่าการที่เราไปทำสิ่งนั้นน่ะแล้วเราแบบ เป็นยังไงรู้สึกยังไง มันดียังไงชอบมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ คือบางคนเนี่ยเขาจะเน้นแบบตอบเยอะๆ ตอบเดี๋ยวตอบอันนั้น ตอบอันนี้ตอบอันโน้นประมาณนั้น แต่ว่าพอไปถึงระดับหนึ่งค่ะนะคะ พอแบบระดับที่มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมีความแบบโตขึ้นน่ะ ส่วนใหญ่เลยก็คือพวกเราจะทำแบบนี้ก็คือว่า พอถ้าคนทำแบบพอทำไปประมาณนึงอะเนาะก็จะแบบว่าเฮ้ยเลือกหนึ่งแล้วโฟกัสเลยแล้วก็โฟกัสแล้วก็พยายามบอกว่าเหตุผลที่เราแบบชอบสิ่งนี้คือ เพราะอะไรประมาณนี้นะคะ พอเข้าใจวิธีการทำงานอยู่เนาะทุกคน คือถ้าเราตอบหลาย ๆ อันนะคะมันจะกระจัดกระจายนึกออกปะเอออันนั้นน่ะคือกรณีที่ว่าถ้าครูเขาแบบเหมือนเว้นที่มาให้3-4บรรทัดอะไรเงี้ยเขาไม่ได้กะให้เขียนเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ ก็ตอบไปได้บอกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรบ้าง1 2 3 4แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูอะเขาให้แบบเป็นแบบเฮ้ยให้เหมือนลักษณะที่แบบว่าเหมือนเขียนเป็นบทความอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มักจะเลือกที่จะโฟกัสหนึ่งอย่าง แล้วเราก็บอกไปเลยว่าเฮ้ย คุณชอบสิ่งสิ่งนี้ หรือคุณทำกิจกรรมเนี้ยแล้วคุณได้ประโยชน์อะไร แล้วก็พูดมา3ประโยชน์หรือ3สิ่งที่ชอบอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพี่ว่ามันจะเคยมีเราเคยให้โจทย์เนาะอย่างช่วงแรกอ่ะตั้นน่าจะจำได้ตอนที่ตั้นเพิ่งมาเรียนอะเนาะที่พี่ถามบอกว่าตั้นอยากไปที่ไหน หรือตั้นอยากทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้นตอบมาเลยว่า3อาชีพนึกออกปะเออตอบมา3อาชีพอย่างเงี้ยหรือว่าตอบมา3ที่เลย หรือว่าตอบมา2ที่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าอันนั้นโอเคกับ กับการทำในเบื้องต้น แต่พอเราทำมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตนะคะ เราจะเลือกหนึ่งแล้วเราจะเน้นจี้ การทำ essay ที่ดีคือการจี้เข้าไปตรงจุดที่เราโฟกัส แล้วพอเราจี้เข้าไปที่จุดที่เราโฟกัสนั้น แล้วเราก็ค่อยๆ ขยายว่า เฮ้ย เราเลือกแบบนั้นเพราะอะไร อย่างที่พวกเราทำอ่ะ เลือกมาเลยหนึ่งประเทศ เลือกญี่ปุ่นอ่ะ อะไรประมาณนี้ หรือตั้นอยากจะสมมติถามเรื่องงานอดิเรกอย่างเงี้ย อ่ะ ตั้นก็จะรู้แล้วสิ่งที่ทำคือควรจะจี้ไปที่จุดเดียวก็คือของตั้นตอบอะไรมานะ ตั้นตอบเป็นอะไรมานะเรื่องงานอดิเรกอะ What do you like to do in your free time?
เล่นเปียโน ค่ะ
เออ ก็คือ playing the piano เนี่ย แต่ว่าตั้นก็จะจำได้ว่าแต่ก่อนเลยที่หนูเคยมาเรียนเนาะ หนูจะตอบเป็นอะไร หนูไปตอบไปสามสี่อันนะประมาณนั้น หนูจำได้ใช่ไหม คุณคุณไหมคุณคุณไหมประมาณนั้น นั่นน่ะก็คือสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยกันมา <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ทีเนี้ยวันนี้ตั้นก็ได้เติบโตและเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยมันควรจะจี้ไปที่สิ่งเดียว แล้วพอเราแล้วก็เอาเราก็จะเอาสิ่งนั้นอะมาบอกเหตุผลก็คือดำเนินการทำการขยี้เข้าใจปะเออขยี้ให้มันแบบเหมือนมีความแบบเขาเรียกว่าหนักแน่นอะว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะนั้น ตรงนี้อ่ะทุกคนเข้าใจไหมคะ ทุกคนได้ไหมคะอ่ะผ่านไหมตั้นผ่านไหมตรงนี้ ผ่านไหมจ๊ะเบสผ่านไหมคะ เลือกขึ้นมาแบบหนึ่งค่ะ คือเราจะ remain focus ก็คือเราโฟกัสเข้าไปเลย แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมาขยี้ต่อ โดยการแตกประเด็นว่าทำไมเราถึงเลือกสิ่งนั้นทำไมเราถึงอยากเป็นอย่างนั้น สิ่งนั้นมีดียังไง หรือถ้าจะพูดถึงเรื่องว่ามันไม่ดี มันไม่ดีอย่างไร อ่ะตั้นผ่านนะตรงนี้ เจมส์เข้าใจไหมลูก ต้นหลิวได้ไหมลูกอุ๊ยทุกคนเงียบมาก คอมดับไปสรุปว่าทุกคนเข้าใจใน meaning ที่พี่ต้องการจะสื่อนะ ผ่านไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ตั้นเข้าใจอยู่เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ ส่วนหนุ่มๆก็น่าจะโอ ทีนี้พี่คุยอย่างนี้ค่ะ ว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องมันทำได้สองแบบค่ะ ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงทำได้สองแบบอย่างนั้นหมายถึงว่าวันนี้มีโจทย์ให้เลือกสองโจทย์ค่ะหนึ่งก็คือ what did you do during the term break นะคะ อันนี้คือโจทย์ที่หนึ่งกับอันที่สองก็คือ what do you think about online learning ก็คือคิดอย่างไรกับการเรียนออนไลน์ พี่ว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นที่ออกข้อสอบเนาะสำหรับในเรื่องของการ discuss การพูดคุยหรือแม้แต่การเขียนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า เฮ้ย มันมีวิธีการวาง outline ยังไงได้บ้าง แต่ของใครที่อยากทำอันที่หนึ่งนะคะ สามารถที่จะทำได้เลยนะขณะนี้ประมาณนี้เนาะพวกเรามีแนวคิดยังไงบ้างกับการวาง outline วันนี้พี่ขอให้ทำหนึ่ง intro แล้วก็ขอหนึ่งเหตุผลของ body แค่นี้พี่จบเลยจริงๆ จบเลย คือส่งงานมาปุ๊บแล้วแบบว่า เอ้ย เราดูงานว่าไปได้ตาม คือการทำงานนะคะ พี่บอกตรงๆเลยก็คือในการทำงานทุกครั้งพี่จะมี expectation ว่าความคาดหวังของพี่คืออะไรกับงานชิ้นนั้น ถ้าหนูทำได้ตามความคาดหวังพี่จบจริงๆ แต่คนที่ยังไม่ได้ตามความคาดหวังอยู่ก่อน <laughs> นะ เวลาพอพี่พูดโจทย์ไปอย่างเงี้ยค่ะ จะทำ outline ไหมพี่ก็ได้ค่ะ การทำ outline ก็คือว่าเราก็เลือกมาหนึ่งกิจกรรมนะคะ แล้วก็คือลองดูว่าจริง ๆ พี่ไม่อยากครอบงำอะนะ ก็คือว่าเราลองทำ outline ไหมพี่ดีกว่าว่าเฮ้ยเราจะใช้อะไรและเหตุผลคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเลือกแบบ เขาเรียกว่าตัวสาระสำคัญที่เราจะเขียนมาให้พี่ก่อน แต่อย่าลืมว่ายังไงก็คือต้องตอบคำถามโจทย์ ของ งานวันนี้ใช่ไหมคะ งานวันนี้คือเราทำอะไรใช่ไหม ตรงนี้ต้นหลิวต้องการจะถามว่างานวันนี้คือเราทำอะไรใช่ไหมลูก ถูกไหมคะ
ค่ะ
คือทำหนึ่ง introduction และหนึ่งเหตุผลของ body ถ้าหนูจำได้งานที่เราถามบอกว่าwhere would you like to go เนาะ ก็คือ คุณอยากไปที่ไหน อันนั้นอ่ะหนูตอบมาว่าญี่ปุ่น หนูมี 3 เหตุผลใช่ไหมคะ วันนี้หนูเลือกเขียน 1 เหตุผล แต่ก่อนที่จะไป 1 เหตุผลน่ะหนูจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าคำนำ จำได้ไหมคำนำที่หนูบอกว่า เฮ้ย มันมีสถานที่หลายที่พ่อชอบไปนั่นแม่ชอบไปนี่ แต่ฉันน่ะ คือเป็นเกริ่นนะเกริ่นนะเกริ่นก่อนที่จะเข้าเรื่องอ่ะจำได้ปะ จะมี intro พอแบบคือเวลาเราจะตอบคำถามอะนะคะ เราจะไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ตอบเลยอะสมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบการสนทนาปกติใช่ป่ะ พี่ถามว่า where would you like to go แล้วก็บอกว่า I would like to go to Japan อันนี้ก็คือเราตอบเป็นการตอบปกติ แต่ลักษณะของการเขียนเรียงความอะค่ะ การเขียนเรียงความมันจะต้องมีแบบนำเรื่องมานิดนึงอะคือไม่ได้แบบตอบเลยเข้าใจไหม ตรงนี้เข้าใจยัง นี่คือการเขียน introduction เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะพอจากจบ intro ปุ๊บ พี่ก็จะแบบมีเขาเรียกว่าอยากให้เขียน 1 เหตุผล จริง ๆ เราจะมี 3 แต่เราขอ 1 เหตุผล จริง ๆ การทำ intro มีหลาย pattern นะคะ เราอาจจะใช้ pattern ของการให้คำจำกัดความอะไรอย่างนี้ก็ได้ บอกว่าเฮ้ยงานอดิเรกนั้น หมายถึงสมมุติเราอันนี้เราเขียนเรื่องงานอดิเรกนะ ก็คือสิ่งที่เราทำในยามว่างอะไรอย่างเงี้ยและภาพที่เกิดขึ้นในใจของฉันก็คือการอย่างของพี่ก็แบบอารมณ์แบบพวกยุคโบราณก็แบบสะสมสแตมป์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเข้าใจไหม ประมาณนั้น แต่ทีนี้คือ intro คือเราเป็นการเกริ่นเข้าเรื่องจำไว้นะคะ การเขียนให้ เนี่ยค่ะ อย่างสมมุติว่าต้นหลิวจะตอบว่า I would like to go to Japan เนี่ย ถ้าสมมติต้นหลิวจะทำโจทย์นี้ต้นหลิวต้องมีนำเรื่องเข้ามาก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะบอกว่าฉันอยากไปญี่ปุ่นต้องมีตัวนำเรื่องเข้ามาก่อน เข้าใจไหมลูก การนำเรื่องเข้ามาค่ะ เดี๋ยวพี่โพสต์ให้ดูก็ได้ว่า เฮ้ย สิ่งที่คนอื่นเขาทำอ่ะ นี่พี่โพสต์ให้ดูเป็น guideline ก่อนว่า เด็กในอายุที่เท่าๆเรา อ่ะเขาทำอะไรกันมาบ้างเนาะประมาณนี้เนาะคือ สรุปนะคะว่าวันนี้มีโจทย์ 2 โจทย์นะคะ โจทย์ก็คือ what did you do during the term break คุณทำอะไรในช่วงของตอนที่ปิดเทอมนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ what do you think about online learning ก็คือคุณคิดยังไงกับการเรียนออนไลน์ แต่เดี๋ยวไอ้คิดยังไงกับการเรียนออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะคุยเรื่องวิธีการวาง outline เวลาเขาถามคำถามกว้างๆอย่างนี้ เราจะทำ outline ยังไงให้มันแบบ ให้มันไม่ตอบแบบ จะบอกว่า outline สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าหนูไม่ทำหนูจะตอบสเปะสปะ ตอบไปเรื่อยอ่ะ พี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยเขียนมีประสบการณ์ เนี่ย อย่างตั้น อย่างเบส อย่างเงี้ยเนี่ย เออ มีประสบการณ์เลยของการที่เขียนไปเรื่อยเสมือนล่องเรือน้อยไปกลางทะเล แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง เบสพอนึกสภาพนั้นออกไหมคะ ล่องเรือน้อยไปกลางทะเลแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงฝั่ง
เป็นบ่อยครับ
นั่นแหละ ในช่วงที่เราแบบช่วงที่มาแรกๆอ่ะเบสเขียนไปเรื่อยเรื่อยแบบ แล้วแบบเวลาเราก็จะแบบเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะจบเข้าใจไหมประมาณนี้ก็คือแบบแต่คนน่ะที่เขียน essay อ่ะถ้าเขียนเป็นน่ะเขาจะรู้เลยว่าเขาจะเริ่มณจุดนี้แล้วเขาจะจบที่จุดนี้ ซึ่งตรงเนี้ยพี่คิดว่า หนูว่าพอจะตอบตัวเองได้แล้ว เพราะว่าจากการทำ outline เราจะรู้เลยว่าเราจะเริ่มที่จุดนี้แล้วเราจะไปจบที่ตรงไหนประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะวันนี้พี่อัดงานวันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ stop recording ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาคุยในเรื่องของรายละเอียดว่าไอ้โจทย์เรื่อง online learning ที่ยากขึ้นอ่ะเราจะทำ outline กันแบบไหน และพี่จะโพสต์งานที่อ่ะให้พวกเราดูว่าเฮ้ยงานอ๋อ มันเป็นแบบนี้โอเค มันอาจจะไม่ได้เขียนถูก grammar แบบ100%แต่สำคัญเลยของ essay เนี่ยที่จะทำให้ได้ดีคือแนวคิดมันต้องมาก่อน สมมุติว่าถ้าถามว่าอยากไปที่ไหน ต้นหลิวบอกอยากไปญี่ปุ่นเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ในแง่ของเวลาถ้าเราจะทำเป็นบทความนะ แต่ว่าถ้าครูให้ตอบสั้นๆ อันเนี้ยโอเคผ่าน ฉะนั้นเราต้องรู้วัตถุประสงค์ของการทำงานของเราก่อนว่านะ ตอนเนี้ยเราต้องการที่จะเขียนเป็นบทความนะคะอ่ะโอเค จบนะคะอ่ะเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดู